เฮ้ย มึงเจอแก๊ปประกาศจากหน้ารถ ที่หนีไปหันนะ
แกไม่น่าไปทำ วิ่งไม่ได้หรอกเยอะ
นี่ไม่ได้ใช้
ก็หมาสองตัวเนี่ยไล่จับ โอ้หมาสองตัว เอาละไป หมาสองตัว เราแสดงมาแสดง
เอากระดาษให้น้ำอยู่เลย
ไม่ต้อง เอาทำท่าที จุดตรงนี้ใช่ไหม แล้วเดินวนตรงไหนไฟลวกมือตรงไหน
เดินมามุมนี้ อยู่ตรงไหน นู้นใช่ไหม มุมนู้นใช่ไหม
วนจับภาพ วนมาตรงไหน
ไม่เป็นไรหรอกไป มาถูกก็เก่งนะ
แล้วสิรอมัน
เนี่ย
มันเล็มขึ้นมาแล้ว
ดีนะไม่
ไม่ขึ้นมาทันพอดี
เอาสมมตินี่เอาครับ
จะเขาสลอยเลย
ย่ามตัว ยิบเกือบอยู่ได้นั่นมาใส่เด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาว่าไปเดี๋ยวสะดุดเอา
ขึ้นอย่างนี้มันยังมาจุดก่อนกันนี่ เมาอย่างเมาเหล้าเมากาวเมาอย่าง ทินเนอร์
เคยมาเอาเลย
เคยมาลักของในบ้านบ่
หมาบ้านโน้นไล่กัด ที่มีเจ้าของด่า เจ้าแรก
พอเป็นอย่างคือคันนี้คือจอดทั้งหลังคือมาจุดคันหลังคือมาจุดคันหลัง
เนี่ยสายยางมันนี่
นี่เองผู้สนับสนุนเนี่ยยื่นให้เขาเนี่ย เอาสายยางบ่ เอาทำท่า ตรงล้อเลยเหรอตั้งใจยัดใส่ล้อเลย นะ ผมมีไปเห็นจิ เอากระดาษมาจากไหน
อยู่นี่มากอง
แถวนี้ดิ แต่ตรงนี้มัน ไหม้นิดเดียวแค่ยางแฟบ ชี้เอายืนท้ายรถแล้วก็ชี้ นะเห็นอยู่ไหม นี่ไปปลูกไหม ย่องเข้ามานะ ไม่ปาดคอมนะ เรียบร้อยใส่หมดแล้วเนาะ จุดละสองท่าแล้วท่าสี่ท่า แล้วออกทางไหนเดี๋ยวแล้วไปทางไหนต่อ ชื่ออะไรเอาไปซะหน่อย
ย่ามถึงย่ามเป็นยังไงอยู่ย่ามนอน